ไอ้เดียไม่งอยู่ๆมันก็ดุขึ้นมาเว้ย
เปลี่ยนคนเล่นเปลี่ยนคนเล่นเมื่อกี้ให้น้องเล่น
อ๋อ
อืม
อุ้ยเอาไว้กล้องกู
แล้วเกฟกูยาหายเหี้ย
เออจ่าหายไปเลย กลับบ้านก่อน อ่ะแล้วโยกูหายเราไหม
ไม่มีคนเท่จังไปดีกว่า
แม่ง
เอามาแล้วโยมาแล้ว
ครึ่งครึ่งทีมคือแม่งกดโตเมนมาหมดเลยแต่โยแม่งไม่ยอมกดอารีไป top lane
แล้วโยหายอะโยไม่พูดไม่จาเลย
เอามาแล้วนี่
มาแล้วแต่เขาไม่พูดไม่จาไง
อืม
เขาจะจริงจังเกมมิ่งเปล่าเขาเลยไม่พูดอะ
แข่งไม่ถึงทั้งนั้นเลย
มึงกระเด็นไกลเกิน
ไม่โชว์มาร์เลย โยกูโคตรสุดเลย
อะไร
โยโยโชว์มาร์ห้า
<laughs> อะไรบัฟตัวเองเหรอหรือไง
เป็นการเป็นการบอกว่าเออเบา
เบาๆฝั่งนู้นไม่เบาให้อะดิดูทรงแล้ว
<laughs> อย่าไปบัฟอีกฝ่ายมา <laughs>
ๆ mastery แค่ห้าขนาดนั้นเอาอะไรไป
เจ๊
สู้กับเขา
เอาเจ๊เอากูตีกูได้ตังค์กูตีนะเอา
แต่อีเลียมันไม่มีมาปะ
เรียบร้อย
มึงบัฟกูเหรอ
<laughs>
แล้วโยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดสมอลเล่
ตาย คิดว่า มันอาจจะตาย
อย่าผิด มอย
เออ
ไอโย
ไหน
ไอโยมันแย่ง first blood กู
ก็ไม่รู้สินะ
โอ้ยโคตรน่าสงสารตอนนี้
โยโยเฮลเฮลเฮลนี่กะ
ไปหาไปซะ
บนบนก็ไฟอย่าง
ไป
หมบเรียบร้อย
โอ้ยหิว
หมบเรียบร้อย
ไอโยก็มานาหมดอีก อะไรกันวะเนี่ยทีมกูตอนนี้
โอเคถ้าให้กูพูดคือ ไอ้เหี้ยนี่เขาเล่นโลกกับมึงมาก่อน
อืม
เออ
โลกเลย
ระวังนะป่ามันจะลงล่างแล้วน่ะ
แล้วลุงกูผิดด้วยแหละต้องบอกอีกอย่างหนึ่ง
มันเดินอะไรมา
เพราะลุงกูเป็นเก็บอันไดอิงไงแต่
อุ้ย
แต่เหี้ยแต่เหี้ยนี่หนักกว่ามึงอีกนะ
What
ไม่ได้นะได้นะ อาซากิ
อาจจะ
ได้ได้บูได้เลส
โดนมวยปั้มโดนมวยปั้มคู่นี้ดิ
หืม
เวียมวยปั้มคุณ
หืม
ชิว
แรง
แล้วแม่งไม่ยอมเอา skill ไปขัดตอนโยมดึงเอามาตีนะ
ไม่รู้มัน skill อะไรขัดได้ ตันน่ะเหรอ
ไม่ได้ไม่มี ไม่ได้
ไอ้ skill นี่เหรอขัด
แบบว่าขัด ขัดขัดตอนช่วงแบบโยกำลังตีอ่ะแบบไม่ให้โดน
หืม
damage เพิ่มอะไรเงี้ย
โดน damage เพิ่ม
ก็คือตอนช่วงโยตีอยู่อ่ะ
หมายถึง skill อะไรที่ว่าขัดที่ว่าน่ะ
skill ดึงวิญญาณไง
ของอีไฟอ่ะ
ดึงวิญญาณอ๋อถ้าเป็นของอีกฝ่ายก็ไอ้มีดไงตันไง
อ๋อตามตอนที่นั่นอยู่อ่า งั้นเข้าใจนึกว่าไอ้ skill หมุนมีดรอบตัวอันนั้นขัดไม่ได้ทำอะไรอะไรไม่ได้เลยด้วย
ปักยู
ลด damage ก็ไม่ได้
ไอ้โมไอ้ก้อนไอ้ก้อนเข้ามาทำไม
นี่คนเข้าไปข้างในโดนป๊อปตีอย่างเงี้ย
ท่าเอาผิดท่าผิดท่า
เฮ้ยอ่า
อีท่า
ผิดท่าเอาผิดท่า
โอ๊ย
<laughs> โอ้ย
เล่นเป็น
โอ๊ยป้อมตี
โคตรผิดท่า ผิดท่าเกินเมื่อกี้แม่ง
ไม่มึงไม่ได้ปิดท่า มึงบ้า อีสไลด์เข้าไปได้ป้อมเขาเฉย
ไม่จะสไลด์
ไอ้ป้อมมันก็อยู่
จะสไลด์เข้าไปแว็บหนึ่งแล้วสไลด์ minion อีกตัวหนึ่งออกมาไงผิดท่า
เชี่ยเชี่ย
ไม่ทันเนี่ย
อืม
มาจากไหนเนี่ย
เทเลปะ
เทเล เทเล
ตัวเชี่ยเนี่ย
เทเลเทเล
ก็ไอเตี้ยไง
เออ อีกแล้วแล้วทำไมกูเป็นเหี้ย
ใจเย็น
เตะเตะเตะ
มึงเป็นเหี้ยอะไร
ใจเย็นเย็น
คือ
อ่ะแต่กูเดินไปเก็บงานให้
อืมเอา
ถ้ากูไปทันอะนะ
โอ้ล่างกูโดนแล้วบ๊ายบายเบะ
อืมเบร โอเค
อ้า
ทันไม่โดนไอ้สัตว์เอ้ยแม่งโดน minion แทน minion มารับให้
กันเดมปะไม่เว้ย
ไม่คอนเดมมันก็ทำอะไรไม่ได้อะคอนเดมในป้อม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนเก็บศพว่ะมีคนเก็บศพว่ะ
อ่า อ่ามีคนมาเก็บศพ
โบ๊ะ โบ๊ะ
โป้ง
เฮ้ยกระชากโคตรไกลเลย
อ้าว <laughs> กูโดน เย้ย
จะหายแล้วตีหนึ่งกับมันไหวไหมน่ะ
ไม่มีหวอดในพุ่มอ่ะ
ไม่ไม่น่าจะไหวไงไม่รู้
โดนตัน
โอ้โห
มองไม่เห็นแม่งตัวใครอยู่ไหนเหี้ยแม่งมึน อยู่ในพุ่มหมดเลยเออ
ทับกันอยู่ ตก ห้อง
เอาวะ
บนหายแล้วนะ
รอทิ้ง
เสียงมัน
ฮัลโหล
นะ
เรียบร้อย เนี่ยตามมึง
ก่อนไหม
มามีคนเทเลมา
เฮ้ยมันมาแล้ว
บอกแล้วมีคนเทเลมา
ไม่เห็น
ลงเลยด้วยเอา
แล้วมันก็เรียกว่าเป็น อะไรนะ
กูไปกันให้เอา กันไว้โอ้โหแม่งแรงกว่า
ขออนุญาตฟาร์มได้ไหมคะ
เฮ้ย
แรงเหี้ยๆเลย ไม่มี skill อีกก็ หมูแฟดแม่งแฟดพุ่งไอ้สัส
พี่เขาพี่เพื่อน
โอ้โห
เทเล เวก้าเนี่ย มีวินบอลไหมมี
เอ้าโดนตัน
เรียบร้อย
ให้กูให้เวเลนสัตว์ไป
คู่ แต่ให้ไปเยอะไปก็ไม่ดีนะ อาซาโย
ถอยหน่อยครับ โอ้แม่งไอ้เหี้ยมินเนี่ยนส้นตีน แม่งเอ้ย อ้าว
ต้องกูสดว่ะ
เอาความตีเอ้า
แล้วมันติอะไรไปตรงโน้นน่ะ
ไม่รู้กูไม่เข้าใจ
ถอยถอยถอยอยู่ใกล้มินเนี่ยนเกิน
ไม่ไม่ไม่รอจะโยนระเบิดใส่มินเนี่ยนนั่นแหละแหละ ได้ของแล้วแต่เอาของแม่ง
เฮ้ย เฮ้ย
โป้
โอ้
แค่เด็ก
นี่มานายไม่ถึงกันหมดเลยไม่ค่อยสี มึง
มาแล้วนะมาแล้วนะเข้าแล้วนะ
ไอ้เหี้ย อยู่ไหนอะ
เป็นไง
นู่น วิ่งไปเก็บ
น่าจะให้เกิด
ไม่ถึง ตัน โอเคกลับ
แล้ว
อุ้ย
อ้าวไอ้เหี้ยตัวเหี้ยมา เอ้ยตันไม่ถึงอีกสิบวิโอ้รอด
เฮียเกือบแม่งเลย
แม่งเกือบแล้ว
บอลเนอร์บอลเลย
บ้านดิไม่อยากไม่ไหวว่ะเดือนน้อย
กันเบิร์ด
บอลเลย
หลุดเฉยหลุดอย่างงงๆ